สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะทำการปลูกเมล็ดดอกไม้นะคะ อันนี้เขาตามรูปภาพเลยนะคะ จะมีดอกไม้รวมหลากหลายสีนะคะ เขาก็บอกเราว่าหว่านลงไปที่ดินได้เลย เดี๋ยวจะทำการพรวนดินที่เราใส่ปุ๋ยขี้วัวไว้นะคะ อันนี้ทำไว้แล้วหนึ่งครั้งนะคะ ก็พร้อมที่จะปลูกแต่ว่าฝนมันตกนะคะ หน้าดินมันก็เลยแบบว่าแข็งนะคะ ฉะนั้นเราจะต้อง อันนี้มันหลุดนะคะ เพราะว่ามันเปียกน้ำแล้วมันมันหลุดนะคะ เราจะต้องแบบว่าพรวนดินก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่เมล็ดลงไป แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะออกมารวมๆนะคะ จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ก็ทำดิน อันนี้เมล็ดฟักทองค่ะ มันมันปลิวมานะคะ แล้วมันออกเองนะคะ แต่ว่ามันไม่อร่อยค่ะ เราต้องเอามันทิ้งนะคะ เต็มเลย ออกเต็มเลยค่ะ อันนี้เสียงดังเนาะ เผื่อว่ามันยังไม่ออกแล้วเราลืมว่าเราใส่อะไรลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เมื่อเช้านี้รดน้ำรอบหนึ่งแล้วนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาใส่เมล็ดพันธุ์ดอกไม้กันเลยค่ะ ในซองนี้นะคะ จะมีเมล็ดพันธุ์ประมาณนี้ค่ะ ก็อันนี้รวมๆดอกไม้นะคะ เพราะว่าลมมันแรงเราต้องเอาแบบว่า อ่า หว่านเตี้ยๆหน่อยนะคะ ให้ทั่วตรงนี้นะคะ ก็พอดีค่ะ แล้วเราก็ใช้มือก็ได้ ใช้อะไรก็ได้นะคะ ก็คลุมเขาหน่อยเผื่อลมมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาน้ำมาลดกันค่ะ เพื่อที่ว่าเราไม่รู้ว่าเราหว่านอะไรลงไปนะคะ เราก็เอาขุดสักหน่อย แล้วก็ปักอันนี้ลงไป ไว้ เขียนก็ได้นะคะ แต่ว่าขี้เกียจก็เลยแบบง่ายๆนะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ทำการรดน้ำนะคะ แล้วก็ทิ้งเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอากาศร้อนเราก็จะรดเช้าเย็น อากาศไม่ร้อนเราก็แค่เช้าก็พอนะคะ แล้วก็คลิปต่อไป ก็อาจจะถ่ายให้ชมอาจจะได้มาชมกันนะคะ นี่ก็หว่านเมล็ดพันธุ์ดอกไม้นะคะ แล้วก็ถ้าเขาโตแล้วก็จะไปถ่ายดูให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเขางอกขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รดน้ำ อากาศร้อนค่ะ วันนี้รดเยอะหน่อย วันนี้ ยี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปเยอะหน่อย เพื่อที่เมล็ดเขาจะได้แบบว่าลงไปอยู่ในในดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้แน่นๆเนาะ